การคุยที่เหนือชั้นและไม่เป็นของตาย สำหรับแฟนเก่าครับ ครูคมจะเอาเรื่องนี้มาแชร์สามข้อ เพราะงั้นเนี่ยคำพูดอะไรบ้างที่พูดแล้วเขาปลดบล็อก จริงๆมันมีห้าอย่างนะครับเวเวลาที่ คุยเนี่ยถ้าคุณพลาดอีกฝ่ายจะยังคงมีอีโก้และมันยังอยากเอาชนะคุณอยู่มันพยายามเงียบมันพยายามบล็อกครับ แต่ถ้าคุณใช้วิธีการคุย สามในห้านี้หนึ่งครับถ้าคุณยังมีการคุยกันอยู่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆครับ ประโยคที่ควรจะคุยมากที่สุดคือการขอบคุณนะที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตของฉันนะครับเคยเคยเป็นส่วนหนึ่งในในประสบการณ์ที่ให้ฉันเติบโตมากขึ้น คำพูดลักษณะนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าปิดโอกาสไม่ให้กลับมาและไม่ได้บ่งบอกว่าคาดหวังให้คุณกลับมา ซึ่งคำพูดลักษณะนี้มันทำให้อีกฝ่ายลดอีโก้ลงมาเพราะมันคาดเดาไม่ได้ว่าเอ้ยมันยังรอเราเราอยู่หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเดินหน้าต่อไปวะเฮ้ยหรือว่ามันมีคนใหม่วะ สิ่งนี้ทำให้สมอง reptilian brain ของอีกฝ่าย คาดเดาไม่ได้ครับจำไว้นะครับอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาไม่ได้สมองจะสนใจแต่ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาได้และรู้ว่ามันเป็นอย่างไรมันจะไม่สนใจครับ มันเหมือนกับการดูหนังครับถ้าดูแล้วมันยังไม่จบมันยังคาราคาซังเอออยากดูให้จบแต่ถ้าดูจบแล้วแล้วก็ดูซ้ำกันหลายๆรอบมันจะไม่อยากดู คำพูดที่หนึ่งคือการบอกว่าเออขอบคุณมากเลยที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่ง คำพูดลักษณะนี้เหมือนจะ move on นะ แล้วก็เหมือนกับว่าเอ้ยไม่ได้รอนะ แต่ก็เดาไม่ได้ว่ามีคนใหม่แล้วหรือยังครับเดาไม่ได้ว่าชีวิตตอนนี้มันดีขึ้นถึงไหนแต่ฟังประโยคนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นเขาจะรู้สึกว่าคุณดีขึ้นครับ สองครับคือการอวยพรก็ขอให้โชคดีนะครับเออก็ อืมนั่นแหละขอให้โชคดีนะครับขอให้เออทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่า อยากกลับไป และไม่ได้บอกว่าเราตัดใจ และไม่ได้บอกว่ามีคนใหม่ ในขณะเดียวกันอวยพรสิ่งนี้มันทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่ายรู้สึกเป็นมิตรมากขึ้น และคาดเดาไม่ได้ว่าเอ้ย ตกลงแล้วจะยังทะเลาะต่อดีหรือเปล่าเพราะมันอวยพรฉันมา ในขณะเดียวกันก็ต้องเฟซ question ด้วยว่าเอาเขามีคนใหม่หรือยัง หรือว่ายังไม่มีแต่ทำไมมันพูดเหมือนกับชีวิตของมันดีขึ้นมันดีขึ้นเพราะอะไรมันทำให้คนพยายามหาคำตอบ สามครับคือการยินดีด้วยไม่ว่าเขามันจะบอกว่าเนี่ยมันทำอะไรก็ตามแต่มันจะก้าวหน้าไปถึงไหนยินดีด้วยนะนะครับเออยินดีด้วย ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่าตัดใจแล้วหรือมีคนใหม่ หรือชีวิตของเราเป็นยังไงครับแต่อีกฝ่ายฟังแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าวิธีการคิดของเราก้าวหน้ามากขึ้นเขารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นระดับไหนระดับไหนแต่ว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่ายปลดอีโก้หรือวางอาวุธลงทั้งหมด เพราะงั้นเนี่ยไอสิ่งที่เคยโพสต์ประจานโพสต์ด่าต่างๆพวกนี้ ความรู้สึกหรือความขุ่นมัวของจิตใจจะลดลง ทุกอย่าง จะลดลงทั้งหมดไอ้สิ่งที่เป็นลบๆและมันจะเพิ่มความเป็นบวกในสมองของอีกฝ่ายมากขึ้น สิ่งนี้มันจะเป็นห้าประโยคครับ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นรองครับ และทำให้อีกฝ่ายลดอีโก้ครับ เรื่องนี้ก็จะอยู่ในคอร์สส่วนหนึ่งนะครับของคอร์สในราคาหลายพันนะครับเรื่องนี้ มีใครอยากได้ไหมใครอยากได้เอาครูคมให้ทั้งหมดเลยห้าประโยค พิมพ์รหัสแฟนเก่าแล้วตามด้วยหมายเลขสองครับคุณจะได้ห้าประโยคที่ทำให้แฟนเก่าอยากปลดบล็อกมากที่สุดอยากเข้ามาดูคุณมากที่สุดอยากมาส่องคุณมากที่สุดอยากมาติดตามมากที่สุด เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ